เตรียมรับมือแนวประทะอากาศจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ มีผลกระทบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกวันพรุ่งนี้ประเดิมสองภาคแรกไทยตอนบนเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไประวังป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงต้นไม้ขนาดใหญ่ รวมถึงป้องกันพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันนะครับในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารนะครับรวมถึงการประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง เมื่อทุกท่านกดติดตามแล้วนะครับ เมื่อมีการอัปเดตข่าวสารและข้อมูลของช่อง ข้อมูลก็จะเด้งไปที่หน้าจอของท่าน เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้ก่อนใครในโลกนี้อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เมื่อกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกันแล้วเราจะไปดูนะครับบริเวณความกดอากาศสูงรวมถึงแนวประทะอากาศที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงพายุฝนที่จะเกิดขึ้น โดยจะเริ่มนะครับตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปประเดิมที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างบางพื้นที่ภาคตะวันออกบางพื้นที่และในวันถัดๆไปนะครับฝนจะกระจายในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้บางพื้นที่นะครับ เพราะเพิ่งเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ ฝนจะมีไม่มากเพราะไม่ใช่ฤดูฝนนะครับอาจจะเกิดการตกได้แค่บางพื้นที่ในบางพื้นที่อาจจะไม่ตกนะครับ ฝนนะครับจะมีประมาณ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วแต่สภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับโดยในวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไป จะมีนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับเราจะเห็นเส้นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบโดยจะเริ่มนะครับเริ่มเข้ามานะครับที่บริเวณประเทศจีนลงมาสู่บริเวณทะเลจีนใต้ก่อนในวันพรุ่งนี้โดยจะลงมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนกลางเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นภาคแรก โดยบริเวณเส้นความกดอากาศสูงที่ หนึ่งพันสิบสี่ นะครับจะเข้ามาแต่ที่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ในระยะแรกจะแผ่ซึมเข้ามา เมื่อบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นเข้ามานะครับประเทศไทยมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุม แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นสัญลักษณ์ของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ นอกจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว ยังจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โดย กล่าวไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนอยู่แล้วดังนั้นก็จะเกิดแนวประทะอากาศขึ้นนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น และอาจจะมีพายุลูกเห็บเกิดขึ้นนะครับโดยจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ส่วนคลื่นลมที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้นะครับเป็นลมตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับบริเวณความกดอากาศสูงกันก่อนนะครับโดยความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะเข้ามาปกคลุมนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ซึ่งในระยะนี้นะครับเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ก็จะทำให้ในช่วงเช้ามีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับในบางแห่งของบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยจะเน้นในช่วงเช้านะครับอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นต่อเนื่องไปเลยนะครับ โดยอากาศเย็นนะครับในช่วงแรกๆก็จะมีเข้ามาส่วนในช่วงหลังๆนะครับอากาศเย็นก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ส่วนในช่วงเช้าก็จะมีหมอกและหมอกลงหนาจัดเกิดขึ้นได้นะครับในระยะนี้เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะครับจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับที่มีกำลังปานกลางบวกกับอากาศร้อนและความชื้นที่เข้ามาพร้อมกันนะครับในระยะนี้ก็จะทำให้เกิดหมอกและหมอกลงหนาจัดเกิดขึ้นได้ต่อไปนะครับเราจะไปดูฝนนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนกันรวมถึงบริเวณภาคใต้โมเดล จี เอฟ เอส วินดี้ ดอท คอม จะให้มีฝนเข้ามานะครับในวันพรุ่งนี้ที่บริเวณจังหวัดตราด ส่วนบริเวณอื่นๆนะครับอาจจะมีเข้ามาที่บริเวณจังหวัดนราธิวาสบางพื้นที่ด้วย ต่อไปนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนกลาง ตอนล่างบางพื้นที่ วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนล่างภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันตกรวมถึงภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่างบางพื้นที่ ส่วนในวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนรวมถึงอีสานตอนกลางภาคตะวันตกด้วยนะครับ ส่วนวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง อีสานตอนกลาง อีสานตอนบน อีสานด้านตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนล่าง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณ ภาคตะวันออก อีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง อีสานด้านตะวันออก แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง อีสานตอนบนบางพื้นที่ ภาคใต้ตอนบน รวมถึงภาคตะวันตกบางพื้นที่ สิ้นสุดโมเดล แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะครับจะเป็นโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม ส่วน อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม นะครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีฝนเข้ามานะครับ เล็กน้อยที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงมุกดาหารชานุมานด้วยนะครับ เป็นบางพื้นที่ และภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณอีสานตอนล่าง อีสานด้านตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออก และภาคตะวันตกบางพื้นที่ ส่วนหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง ภาคตะวันตก และภาคใต้ อีสานด้านตะวันออก สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ภาคตะวันตก สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณ ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะครับ แค่บางพื้นที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนอยู่ในเกณฑ์กระจาย อีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนอีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคกลางบางพื้นที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้บางพื้นที่ ต่อไปนะครับเราจะมาวิเคราะห์โมเดล จี เอฟ เอส windy ดอท คอม กันนะครับในเรื่องของฝน โดยในวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีฝน ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีฝนเข้ามานะครับที่บริเวณภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดตราดนะครับบางพื้นที่เท่านั้น ต่อไปนะครับ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา สอยดาวแกรงจันทบุรีขลุงตราดนะครับบริเวณนี้ และบริเวณภาคใต้นครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ชะอวดนะครับบางพื้นที่ สิบแปด นาฬิกากลุ่มฝนนะครับนครศรีธรรมราชบ้านนาสารทุ่งใหญ่พังงากระบี่สุราษฎร์ธานี พนมสารคามหนองว่าคลองตะเกราสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดนะครับ และจะมีตกเรื่อยๆจนถึงประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นาฬิกากลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย โดยเริ่มลงมาเลยนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีขนอมนครศรีธรรมราชเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ภาคตะวันออกที่บริเวณระยองแกรงสอยดาวคลองตะเกราจันทบุรีและตราด ส่วนในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฝนจะเริ่มเวลา หกนาฬิกา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคมชลบุรีหนองใหญ่พัทยาปลวกแดงชุมแสงสัตหีบบางพื้นที่ระยองบางพื้นที่และแกรงบางพื้นที่ รวมถึงบริเวณอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีตกเข้ามาอีกนะครับที่บริเวณคอนบุรีโนนดินแดงสระแก้วคลองหาดคลองตะเกราสอยดาวจันทบุรีขลุงตราดบริเวณนี้นะครับ ต่อไปเวลา สิบสี่นาฬิกากลุ่มฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยจะเน้นที่บริเวณสระบุรีมวกเหล็กวังม่วงปากช่องนครนายกบ้านตะขบไทยสามัคคีคอนบุรีบ้านกุดโบดละหารทรายบ้านหนองเสม็ดตาพระยาสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาระยองแกรงคลองตะเกราคลองหาดสอยดาวจันทบุรีขลุงตราดบริเวณนี้นะครับ ส่วนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ กลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามาที่บริเวณอีสานตอนล่าง เดชอุดม กันทรลักษ์ ขุขันธ์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นางรอง โนนดินแดง คอนบุรี ตาพระยา สระแก้ว ปากช่อง ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา วงเวียนสระแก้ว ชลบุรี คลองตะเกรา พัทยา ระยอง แกลง สอยดาว จันทบุรี ขลุง ตราดบริเวณนี้นะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีที่บริเวณหาดใหญ่ ยะลา และนราธิวาสบางพื้นที่ ต่อไปนะครับ ก็จะยังมีตกเรื่อยๆ จนถึงเที่ยงคืนของวันที่สองก็ยังจะมีตกนะครับส่วนในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกา กลุ่มฝนอาจจะมีที่บริเวณขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์ สุรินทร์ นางรอง โนนดินแดง คอนบุรี ตาพระยา สระแก้ว คลองหาด คลองตะเกรา ชลบุรี สอยดาว พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ตราด หนองไผ่ หนองบัว วิเชียรบุรี บำเหน็จนรงค์ สระโบสถ์ วงเวียนสระแก้ว ปากช่อง กาญจนบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ราชบุรี บางเลน สองพี่น้อง กำแพงแสน นครปฐม โพธาราม ราชบุรี สมุทรสาคร บ้านแพรกหนามแดง จอมบึง สวนผึ้ง บ้านโป่งกระทิงกลาง บ้านท่าสะเหลา หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์บางพื้นที่นะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกา กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคกลางนะครับ ตกเพิ่มมากขึ้น เป็นฝนปานกลางที่สระโบสถ์ วงเวียนสระแก้ว ปากช่อง พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระแก้ว คลองหาด คลองตะเกรา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี สอยดาว พัทยา ระยอง แกลง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี หัวหิน กาญจนบุรี ห้วยกระเจา ไทรโยคนะครับ บริเวณนี้ สิบสามนาฬิกาก็ยังจะมีตกนะครับ บริเวณเดิม เพิ่มเติมนะครับ คือบริเวณภาคอีสาน และบริเวณ ภาคตะวันออกสีคิ้ว ปากช่อง มวกเหล็ก สระบุรี วังม่วง บ้านตะขบ ไทยสามัคคี โชคชัย คอนบุรี บ้านกุดโบด ละหารทราย บ้านหนองเสม็ด บ้านหนองไฮ สระแก้ว วัฒนานครนะครับ บริเวณนี้รวมถึงภาคใต้ ตอนบน เพชรบุรี ท่าสะเหลา บ้านพงเค ชะอำ หัวหิน บ้านป่าละอู ปราณบุรีนะครับ บริเวณนี้ ต่อไปเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ยังจะมีตกเรื่อยๆนะครับ กลุ่มฝนปานกลางนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาจะเน้นนะครับ กลุ่มฝนปานกลางที่ไทยสามัคคี บ้านหนองไฮ สระแก้ว วัฒนานคร หนองว่า รวมถึงนะครับ สวนผึ้ง และกลุ่มฝนนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาอาจจะมีเข้ามาที่เลย นากลาง น้ำโสม ภูเรือ อุดรธานี บ้านนาคำ ชุมแพ นครไทยนะครับบริเวณนี้ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลงในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา กลุ่มฝนจะมีที่บริเวณชลบุรี คลองตะเกรา พัทยา ระยอง แกลง สอยดาว จันทบุรี ขลุงตราดนะครับบริเวณนี้ และเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา กลุ่มฝนจะมีที่บริเวณภาคตะวันตก ไซโยก กาญจนบุรี สวนผึ้ง เพชรบุรีนะครับบริเวณนี้ และภาคใต้นะครับ อาจจะมีที่บริเวณสุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า ภูเก็ต หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนนะครับอาจจะมีที่บริเวณขอนแก่น โพชัย บ้านธาตุ ท่าแขก มุกดาหาร สุรินทร์ นครราชสีมา นครสวรรค์ ทองผาภูมิ สวนผึ้ง หัวหินนะครับ รวมถึงภาคใต้ เกาะสอง สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า ภูเก็ต ตรัง หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส กลุ่มฝนมีตกเรื่อยๆนะครับ ส่วนในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก พรเจริญ นาว่า บ้านธาตุ สกลนคร ท่าแขก กุฉินารายณ์ มุกดาหาร ยโสธร ศิลาลาด อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี เดชอุดม กันทลักษ์ ขุขันธ์ และที่บริเวณห้วยกระเจ้า ไซโยก กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับบริเวณนี้ และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับ แค่บางพื้นที่ โดยจะเน้นที่บริเวณนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี สิบสอง นาฬิกาอาจจะมีเข้ามาที่สระแก้ว ปราจีนบุรี สระบุรี ปากช่อง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี คลองตะเกรา คลองหาด และสอยดาวนะครับ บริเวณนี้ ส่วนภาคเหนือตอนบนนะครับ อาจจะมีเข้ามา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ แปด ทุ่งช้าง ปัว บ่อเกลือ เทศบาลเมืองน่าน บ้านน้ำตวง เวียงสานะครับ บริเวณนี้ ส่วนโมเดลนะครับยังมีพื้นที่อีกยาวไกลเที่ยงคืนนะครับของวันที่แปดอาจจะมีตกที่บริเวณอีสานตอนบนน้ำโสมสร้างคอมเลยภูเรือนากลางอุดรธานีพรเจริญนาว่าบ้านธาตุสกลนครนครพนมมุกดาหารบึงกาฬหนองคายท่าแขกบ้านดงสวรรค์บ้านนาคำกาฬสินธุ์กุฉินารายณ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญพยัคฆภูมิพิสัยนครราชสีมาสระแก้วชัยภูมิ เพชรบูรณ์พิจิตร วิเชียรบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีห้วยกระเจาไซโยกกาญจนบุรีนะครับบริเวณนี้ ส่วนนะครับในระยะนี้ ในช่วงแรกโมเดลอาจเกิดความแม่นยำได้ส่วนในช่วงระยะหลังๆนะครับ เป็นการคาดการณ์ในระยะเวลายาวนานโมเดลอาจมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันอีกครั้งหนึ่งนะครับโมเดลยังอีกยาวไกลอาจมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีความคืบหน้าและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ครับผมก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงบ่ายของวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศนะครับในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนของบริเวณประเทศไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเนื้อหาใจความของประกาศ ประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในช่วงกลางวันพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนโดยอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทนแล้วซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามนะครับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อเนื่องและบริเวณยอดภูและยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อไปอีกระยะหนึ่งและคาดว่าฤดูร้อนในปีนี้จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อไปเราจะไปฟังพยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยคาดหมายลักษณะอากาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ โดยในช่วงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับนะครับ ประเทศไทยมีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน โดยลักษณะดังกล่าวจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ข้อควรระวัง หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคม หกสี่ อากาศจะเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วน สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ภาคกลาง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม มีเมฆบางส่วน โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สองถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก วันที่ หนึ่ง และ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วน สองถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเพิ่มขึ้น จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเมฆบางส่วน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเมฆบางส่วน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วน หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเมฆบางส่วน มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน สองถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปนะครับ จะเป็นรายงานสรุปสถานการณ์น้ำจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ โดยแหล่งน้ำต้นทุนนะครับ ของบริเวณประเทศไทย ที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่สองภาคนะครับ คือบริเวณภาคเหนือและภาคกลาง บริเวณภาคเหนือมีปริมาณน้ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคกลาง ปริมาณน้ำ แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การอยู่ที่ แปดร้อยสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแหล่งน้ำขนาดเล็ก ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แห่ง ปริมาณน้ำ สองพันสองร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนองบึงนะครับ ที่มีอยู่จำนวนต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ เจ็ด แห่ง ปริมาณน้ำรวม สองร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแหล่งน้ำขนาดใหญ่มีอยู่สองแห่งนะครับ คือบึงหนองหานและบึงบอระเพ็ด มีปริมาณน้ำรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนขนาดกลางมีอยู่ห้าแห่ง คือบึงราชนก บึงสีไฟ กวานพะเยา บึงระมาน และบึงตะเครง มีปริมาณน้ำรวม สี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ